นี่จ้ะห้องกินข้าวหน้าร้อนนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ ปู่ประดับไฟสวยงามมาก มีหิมะประปราย ดูจ้ะ บรรยากาศบ้านย่าเขาก็จะอยู่ในป่า คืออยู่กับธรรมชาติเลยนะคะทุกคน สวยงามมาก ดูจ้ะ ใกล้จะคริสต์มาสนะคะ ก็จะตกแต่ง ดูความหนาวทำให้กระจกเป็นลายนะคะ ดูธรรมชาติก็สวยงามเนาะ นี่ลายกระจก เพราะว่าตรงนี้ไอ้นี่นะคะ เรายังไม่ได้เปิดเครื่องทำความอุ่นนะคะ ก็จะนี่เป็นลายธรรมชาติทุกคน โอ้สวยงามมากจ้ะว้าว ต้นคริสต์มาสของจริงนะคะทุกคน มาดูจ้า อันนี้ต้นคริสต์มาสของจริงนะคะ ต้นของจริงเลยนะคะ ปู่แกประดับไฟนะคะ แล้วก็หิมะตกลงมาใส่ สวยงามมากจ้าทุกคนดูจ้ะว้าว นี่ ตรงนี้ข้างๆก็จะเป็นไอ้นี่เนาะที่กินข้าวนะจ๊ะหน้าร้อนนะคะ นี่บรรยากาศสวยงามมาก